ถ้าตัดสังโยชน์สามได้แล้วอย่างนี้การเกิดในอีกกี่ชาติก็ตามเราไม่ต้องไปนรก ไม่ต้องเกิดเป็นเปรตไม่ต้องเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าอารมณ์ของพระโสดาบันกันอบายภูมิทั้งสี่ได้ ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมด <coughs> ทั้งนี้เว้นไว้แต่อนันตริยกรรม อนันตริยกรรมนี่ช่วยกันไม่ได้จริงๆนะ ถ้าไม่ใช่อนันตริยกรรมบาปทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล บาปข้อใดที่ทำให้เราต้องลงนรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ลงนรกหนักลงนรกเบาก็ตามทั้งหมดนี้ไม่มีไม่ให้ผล ตายแล้วบาปตามทวงไม่ได้ มีทางเดียวอย่างต่ำก็เกิดเป็นมนุษย์ และเป็นเทวดาและ